สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากนะครับผมและเป็นงานกอมาสวย ได้มาแค่ 10 กิโลนะครับผมสำหรับเอื้องจำปาอินเดียนะ จำปาอินเดียถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ของพม่าที่ค่อนข้างหายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผมจำปาอินเดียตาแดงนะครับผมวันนี้ผมจัดจำหน่ายนะครับผม1กิโล800 บาทรวมส่งนะครับผม1กิโล800 บาทรวมส่ง ใครรับ 3 กิโลวันนี้นะครับผมใครรับ 3 กิโล 2,000 บาทรวมส่งนะ ท่านใดสนใจกล้วยไม้ป่าแท้หายากใกล้สูญพันธุ์นะครับผมจำปาอินเดียงานกอสวยนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมเรามีมาแค่ 10 กิโลนะครับผมสำหรับจำปาอินเดียนะครับผมตาแดงนะไม้ป่าแท้พม่านะครับผม1กิโล800 บาทรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางจัดส่งแฟกบริการสดจัดส่งแบบเอกชน EMS นะครับผม3กิโล2,000 บาทส่งฟรีนะครับผมสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยครับผมสำหรับเอื้องจำปาอินเดียกล้วยไม้ป่าแท้หายากของเรานะครับผมโทรมา 1กิโลได้ประมาณนี้ครับผมอันนี้1กิโล1กิโลแบบนี้ก็จะได้ประมาณ 3 กอแบบนี้นะครับผมสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมใครที่สนใจกล้วยไม้ป่านะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ